สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการชั่วโมงธุรกิจนะคะ วันนี้วันจันทร์ที่ 18 มีนาคม 2556 ค่ะ อยู่กับคุณวรรณยนบุตรนะคะ ดิฉันธนวรรณ ปัณโชติค่ะ
ในรอบสัปดาห์นี้นะครับถือว่ามีประเด็นทางด้านเศรษฐกิจสำคัญสำคัญหลายเรื่องครับที่เราต้องจับตาดูกันถ้าเป็นนักธุรกิจถ้าเป็นภาคเอกชนก็จะรอดูการประชุมในวันนี้
ค่ะ
ของการประชุมใหญ่สามัญประจำปีของสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยแต่ว่าถ้าเกิดเป็นในส่วนของคนไทยทั้งประเทศครับในรอบสัปดาห์นี้ต้องจับตาดูพรบกู้เงิน2ล้านล้านบาทให้ดีเพราะวันพรุ่งนี้จะเสนอเข้าสู่ที่ประชุมครม.แล้วนะฮะ
ค่ะหลังจากที่เลื่อนมานานนะคะโครงการลงทุน2ล้านล้านบาทหลังจากที่เมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาทางกระทรวงคมนาคมได้มีการไปสรุปข้อมูลทั้งหมดนะคะก่อนที่จะนำเข้าสู่ที่ประชุมคณะรัฐมนตรีในวันอังคารนี้นะคะก็มีความชัดเจนในด้านของแผนงานการลงทุนว่าเม็ดเงินกว่า2ล้านล้านบาทนั้นจะลงทุนไปกระจายในภาคส่วนไหนบ้างนะคะอย่างทางด้านของรัฐมนตรีกระทรวงคมนาคมคุณชัชชาติสิทธิพันธ์นะคะออกมาเปิดเผยถึงรายละเอียดค่ะว่ารายละเอียดทั้งหมดนั้นจะนำเข้าสู่ที่ประชุมครม.ในวันพรุ่งนี้นะคะซึ่งโครงการส่วนใหญ่ที่มีการผลักดันภายใต้พรบงบประมาณพรบรายได้โครงการ2ล้านล้านบาทในครั้งนี้เนี่ยรายละเอียดนั้น โครงการจะแนบท้ายลักษณะเดียวกับพรบงบประมาณรายจ่ายประจำปีนะคะส่วนใหญ่ 82% ของวงเงินทั้งหมดนั้นใช้ไปพัฒนาระบบรางค่ะ อีกที่เหลือ 14% นะคะจะเป็นพัฒนาระบบถนนนะคะแล้วก็ส่วนที่แตกต่างไปก็จะเป็นลงทุนกระจายกันไปนะคะ คุณชัชชาติบอกว่าการดำเนินงานเป็นลักษณะของพรบเงินกู้ทำให้ต้องอาศัยความเห็นชอบจากทางรัฐสภา เท่ากับเปิดเผยโครงการเพื่อให้ทุกฝ่ายนะคะ รวมทั้งฝ่ายค้านเข้ามาช่วยตรวจสอบไม่ใช่ดำเนินการในลักษณะของพระราชกำหนดดังนั้นการดำเนินงานตามพรบเงินกู้จึงเป็นไปตามกฎหมายไม่มีอะไรปิดบังนะคะ หลายโครงการเป็นโครงการเดิมที่รัฐบาล ที่ผ่านมาเนี่ยเคยเดินหน้าแล้วแต่ว่ายังไม่สำเร็จเสร็จสิ้นนะคะบางโครงการเนี่ยผ่านมากว่า10 ปีก็ยังไม่ได้ลงมือทำเลยนะคะเป็นโครงการที่อาจจะเคยมีอยู่แล้วอย่างเช่นโครงการทำถนนอันนี้รู้กันอยู่แล้วนะคะว่าบางโครงการยังไม่ได้ทำหรือแม้แต่โครงการที่บอกว่าจะผลักดันรถไฟฟ้าต่างๆก็ยังไม่ได้ผลักดันก็คาดว่าน่าจะเห็นความคืบหน้าในครั้งนี้นะคะ ส่วนยุทธศาสตร์สำหรับการพัฒนาโครงสร้างครั้งนี้จะแบ่งเป็น3ยุทธศาสตร์ด้วยกันค่ะก็คือยุทธศาสตร์การปรับเปลี่ยนรูปแบบการขนส่งสินค้าทางถนนสู่การขนส่งที่มีต้นทุนกว่าวงเงิน 354,000 ล้านบาท ยุทธศาสตร์พัฒนาโครงสร้างพื้นฐานและสิ่งอำนวยความสะดวกในการเดินทางและขนส่งไปสู่ศูนย์กลางของภูมิภาคทั่วประเทศและเชื่อมโยงกับประเทศเพื่อนบ้านอันนี้วงเงิน1ล้านล้านบาทนะคะและยุทธศาสตร์พัฒนาและปรับปรุงระบบขนส่งเพื่อยกระดับความคล่องตัววงเงิน 590,000 ล้านบาทค่ะส่วนเงินที่เหลือนั้นก็จะนำไปจัดทำแผนงานการส่งเสริมหรือสนับสนุนการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานตามยุทธศาสตร์ต่อไป ส่วนการระดมทุนนั้นคาดว่าน่าจะมีการระดมทุนผ่านระบบพันธบัตรรัฐบาลนะคะที่มีความหลากหลายประเภทเพื่อที่จะลงทุนก่อสร้างตลอดช่วงระยะเวลา 7 ปีเฉลี่ยปีหนึ่งเนี่ยประมาณ 1-2 แสนล้านบาทเพราะว่ารัฐบาลบอกว่าไม่ได้กู้ทีเดียวหมดเลยกู้จากสภาพคล่องในประเทศของเราก็จริงแต่กู้เป็นสัดส่วนนะคะเป็นโครงการโครงกลางไประยะเวลาทั้งหมด 7 ปีนะคะเฉลี่ยแล้วปีหนึ่งก็น่าจะไม่เกิน 2 แสนล้านบาทนะคะซึ่งกระทรวงการคลังมีพันธบัตรที่จะเปิดจำหน่ายอยู่แล้ว แล้วก็มีอายุระยะเวลาแตกต่างกันไปไล่เรียงตั้งแต่ 3 ปีไปจนถึง 50 ปีแล้วก็ยัง คาดว่าน่าจะได้รับความสนใจจากบรรดานักลงทุนด้วยอันนี้ถือเป็น วิธีการกู้ยืมเงินที่เขาบอกว่าจะออกเป็นพันธบัตรแทน
ใช่ฮะก็จะคล้ายๆกับก่อนหน้านี้นะครับที่เวลาหน่วยงานของรัฐก็ดีรัฐวิสาหกิจก็ดีจะมีการกู้ยืมเงินเนี่ยก็จะออกมาในรูปแบบของพันธบัตรรัฐบาลซึ่งการเริ่มต้นกู้เนี่ยนะครับทางผู้อำนวยการของสำนักงานบริหารหนี้สาธารณะคุณจุฬารัตน์สุธีธรก็คาดว่าจะสามารถเริ่มกู้ได้ตั้งแต่ช่วงปลายปีนี้เลยครับแต่ว่าปลายปีนี้เนี่ยอาจจะกู้ไม่มากนะครับประมาณสัก 10,000 ล้านบาทก่อนเอามาใช้สำหรับเป็นค่าใช้จ่ายด้านของการศึกษาความเป็นไปได้ในการลงทุนโครงการต่างๆหลังจากนั้นก็จะทยอยกู้ไปเรื่อยๆครับโดยช่วงที่จะมีการกู้มากที่สุดน่าจะเป็นช่วงปี 2559 ถึง 2561 ตรงนั้นเนี่ยอาจจะปูดขึ้นมาหน่อยครับประมาณสัก 300,000 ถึง 500,000 ล้านบาท หลังจากนั้นพอกู้ครบทั้ง 7 ปีเรียบร้อยแล้วการเริ่มต้นในการชำระหนี้เนี่ยนะครับก็มีการประเมินเอาไว้จากทางสบน.ว่าเขาจะสามารถเริ่มต้นในการชำระหนี้คืนได้เนี่ยน่าจะเป็นปีที่ 11 ครับ ประมาณสัก 2-3% ของวงเงินกู้ก็ชำระไปเรื่อยๆเนี่ยนะครับจนกระทั่งครบ 50 ปีหนี้2ล้านล้านบาทก็น่าจะหมด แต่ว่าถ้าเกิดเป็นอีกกรณีหนึ่งก็คือหาก2ล้านล้านบาทเอาเงินไปใส่ระบบเศรษฐกิจปุ๊บแล้วทำให้เศรษฐกิจไทยขยายตัวได้มากกว่าที่มีการคาดการณ์กันเอาไว้สุดท้ายครับสิ่งที่ตามมาก็คือรัฐบาลจะสามารถจัดเก็บภาษีได้เพิ่มเติมก็เลยมีความเป็นไปได้ที่การชำระหนี้เงินกู้2ล้านล้านบาทอาจจะหมดก่อน50 ปีนะฮะอันนี้เป็นการประเมินเอาไว้จากทางสบน.ส่วนเรื่องของหนี้สาธารณะสบน.ออกมายืนยันนะครับอันนี้ไม่รู้เป็นการยืนยันรอบที่เท่าไหร่ว่าจากณปัจจุบันเนี่ยหนี้สาธารณะของไทยอยู่ที่ประมาณ 44-45% ของ GDP พอกู้ครบ2ล้านล้านบาทแล้วสุดท้ายยังไงเนี่ยก็จะไม่เกิน 50% ของ GDP แต่ผมก็มีโอกาสได้ไปสอบถามบรรดานายแบงค์จากทั้งค่ายของแบงค์พาณิชย์นะครับทั้งของแบงค์รัฐแล้วก็รวมถึงทางแบงค์ชาติด้วยก็ประเมินว่าการที่รัฐบาลจะเน้นหนักในการกู้ภายในประเทศเป็นหลักเนี่ยสุดท้ายครับเลยทำให้ตอนนี้บรรดาธนาคารพาณิชย์ทั่วราชอาณาจักรไทยเขาต้องมีการปรับตัวครับโดยการขึ้นอัตราดอกเบี้ยเงินฝากเพื่อที่จะระดมเงินฝากตุนเอาไว้เป็นกระสุนสำรองก่อนสำหรับการปล่อยกู้ในอนาคตให้กับทั้งภาครัฐและก็ภาคเอกชนดังนั้นแม้คณะกรรมการนโยบายการเงินหรือว่ากนง.
จะมีมติให้คงดอกเบี้ยนโยบายก็ตามทีครับแต่ปรากฏว่าดอกเบี้ยในตลาดณขณะนี้มันมีแนวโน้มขยับปรับตัวเพิ่มสูงขึ้นและคุณผู้ชมลองดูครับว่าพอดอกเบี้ยเงินฝากนี่มันปรับเพิ่มขึ้นต้นทุนของแบงก์เขาเพิ่มขึ้นสุดท้ายก็หนีไม่พ้นที่จะต้องมีการปรับเพิ่มในส่วนของต้นทุนเงินกู้ด้วยเหมือนกันใครที่กู้เงินแบงก์เอาไว้รอดูให้ดีนะฮะว่าท่านอาจต้องแบกรับภาระตรงนี้ก็ได้
ค่ะ